สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า อาย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกถาวรนทังเจ็ดเบาหวานจะลดดพดื่นจะหายไปกลวยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเดงเด้ง,ดงสมองจะแล่นปรี แท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โอบโอบโอบสบัดแขนโอบโอบสายโอบโอบขวาโบ จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดเบิดเอวต้องเบ็ดเบ็ดเบ็ดซ้ายเบ็ดเบ็ดบิดขวาเบ็ดเบ็ด เสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาขึ้นสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นป <teraz isas, S 1> ั nin ่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวา ปลูกกันต่อที่บ้านด้วยละ่ะเพื่อความปรารถนาดีจากที26่